เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับก็ออกมายอมรับแบบตรงๆเลยนะครับว่าในเวลานี้ครับแมนซิตี้ไม่มีโอกาสในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกแล้วครับแล้วก็บอกด้วยว่ามีความสุขครับที่เกมนัด ห้าร้อย ของเขากับแมนซิตี้นะครับจบลงด้วยการเก็บ สาม แต้มครับรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นการคุมทีมนัดที่ ห้าร้อย นะครับในการคุมทีมเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ของทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับแล้วเกมก็จบลงด้วยชนะทางเลสเตอร์ไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับเป็นการบุกไปชนะที่ King Power Stadium ครับโดยหลังเกมครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเราไม่ชนะมาหลายวันทั้งๆที่จริงๆก่อนหน้านี้เราเคยชินกับการชนะมันเป็นเรื่องที่โล่งใจฟอร์มของเราไม่ได้ดีที่สุดเลสเตอร์เล่นได้ดีดีใจกับผลงานของนักเตะความมุ่งมั่นของพวกเขาที่นี่เราไม่สามารถรักษาฟอร์มได้ทั้ง เก้าสิบ นาทีวันนี้เราพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งหนึ่งความมุ่งมั่นและก็ความแข็งแกร่งมันเป็นการเคลียร์ใจของเราในตอนนี้ด้วยการรับผลการแข่งขัน เรายังห่างไกลจากการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเรายอมรับว่าไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้ว แต่เรามีสิ่งอื่นๆที่เราต้องสู้ เอฟ เอ คัพ ท็อปโฟร์ และชนะในเกมก็ช่วยได้ พวกเขาเล่นได้ดีกว่าเราในครึ่งหลังเราไม่สามารถรักษาความดุดันและก็การเพรสซิ่งได้เราทำไม่ได้ในตอนนี้นี่คือเกมหนึ่งเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำให้เราเสียความมั่นใจไปมากเกมนั้นฆ่าเราเกมนั้นทำให้สภาพเราจิตใจย่ำแย่จากนั้นก็เป็นเกมที่ยากกับแอสตันวิลล่าและก็เอเวอร์ตันนั่นคือสิ่งที่มันเป็นไป เราต้องไล่ล่าชัยชนะและนั่นคือชีวิตนักเตะส่วนใหญ่พิสูจน์อีกครั้งว่าพวกเขาพร้อมที่จะสู้ นอกจากนั้นนะครับผู้สื่อข่าวก็ไปถามถึงเป๊ปด้วยนะครับว่า รู้สึกอย่างไรบ้างครับ ที่คุมทีมแมนซิตี้ทะลุ ห้าร้อย เกมเป๊ปก็บอกว่าเราทุกคนมีความสุขมากๆมีความทรงจำมากมายสำหรับนักเตะที่ผมร่วมงานด้วยตั้งแต่ถ้วยแรกจนถึงตอนนี้นักเตะมอบของขวัญที่ดีที่สุดให้กับผมในวันนี้กับการฉลองเกมที่ ห้าร้อย แบบนี้และนี่แหละครับคือบทสัมภาษณ์ของทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับที่บอกว่าตัวเองก็ถือว่ามีความสุขนะครับที่ฉลองนัดที่ ห้าร้อย ของตัวเองด้วยการชนะเลสเตอร์ด้วย สาม แต้มแบบนี้นะครับแล้วก็ยอมรับนะครับว่านาทีนี้นะครับโอกาสของแมนซิตี้ในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกไม่มีอีกต่อไปนะครับแต่ก็ยังเหลืออีกหลายถ้วยที่ยังสามารถลุ้นแชมป์ได้แหละครับ สำหรับสถิติในการคุมทีมเรือใบสีฟ้าของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับคุมทีมไป ห้าร้อย นัดนะครับพาทีมเก็บชัยชนะไป สามร้อยห้าสิบห้า นัดเสมอไป เจ็ดสิบสาม นัดแพ้ไปเพียงแค่ เจ็ดสิบสอง เกมเท่านั้นครับแล้วก็คว้ารางวัลความสำเร็จนะครับคว้าไปทั้งหมด สิบแปด ถ้วยรางวัลด้วยกันนะครับโดยถ้วยหลักๆนะครับที่เป๊ปสามารถคว้าแชมป์ได้นะครับแบ่งเป็นพรีเมียร์ลีก หก สมัยนะครับมีฟุตบอลคาราบาวคัพ สี่ สมัย เอฟ เอ คัพ สอง สมัยส่วนที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นสโมสรโลกครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซูเปอร์คัพนะครับได้แชมป์ไปอย่างละหนึ่งสมัยแล้วก็คอมมูนิตี้ชิลด์นะครับคว้าไป สาม ครั้งด้วยกันนะครับ โดย ห้าร้อย เกมที่ผ่านมานะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่านอกจากพาทีมชนะไป สามร้อยห้าสิบห้า เกมแล้วครับเกมรุกของเป๊ปนี่ถือว่าสุดยอดมากครับเพราะว่ายิงประตูถล่มใส่คู่แข่งไปทั้งหมด ห หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม ประตูด้วยกันนะครับจาก ห้าร้อย เกมที่ลงเล่นนะครับค่าเฉลี่ยก็ยิงเกินกว่า สอง ประตูทุกนัดนะครับสุดยอดครับสำหรับทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่าในการคุมทีมเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับทำให้ทีมแมนซิตี้นะครับก็ถือว่าตอนนี้เรื่องเกียรติยศเรื่อง อ่าความเก่าเกียรติประวัติของสโมสรทุกสิ่งทุกอย่างครับทำให้แมนซิตี้ถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะฟอร์มไม่ดีนะครับแต่ก็ไม่มีใคร ไม่ยอมรับนะครับว่านี่คือทีมที่ดีที่สุดในโลกอีกหนึ่งทีมณเวลานี้นะครับในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับแล้วก็ทำให้เกียรติประวัติของทีมอย่างแมนซิตี้นะครับตอนนี้ขึ้นไปมีประวัติศาสตร์เทียบเท่ากับทีมอย่างแมนยูไนเต็ดทีมอย่างลิเวอร์พูลทีมอย่างเชลซีนะครับเพราะว่าสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้คว้าแชมป์ยุโรปได้คว้าแชมป์สโมสรโลกได้นะครับก็สุดยอดครับสำหรับทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่าตลอดกว่าตั้งแต่เขามาคุมทีมนะครับก็ต้องถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับทีมอย่างแมนซิตี้เล่นได้อย่างสวยงามเล่นได้อย่าง entertain คนดูครับหลังจากนี้ก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าผลงานหลังจากนี้ครับพรีเมียร์ลีกเองก็คงจะต้องเน้น top four ไว้เป็นหลักนะครับส่วนที่เหลือนะครับถ้วยที่ยังหลงเหลืออยู่ณเวลานี้อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับซิตี้จะทำได้ดีขนาดไหนนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้นะครับฤดูกาลนี้อาจจะ ไม่ดีนะครับเพราะว่าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาสี่ฤดูกาลติดต่อกันนะครับฤดูกาลนี้มันอาจจะไป peak ในบอลถ้วยอย่าง เอฟ เอ คัพอย่างในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับไม่มีใครตอบได้นะครับก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่าในฤดูกาลนี้นะครับแต่อย่างน้อยๆก็แมนซิตี้สามารถกลับมาชนะได้อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ สิบสาม เกมที่ผ่านมาครับชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับก็สามารถปลดล็อกได้สำเร็จในเกมเจอเลสเตอร์นะครับ หลังจากนี้ครับมารอดูกันนะครับว่าฤดูกาลนี้แมนซิตี้จะประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนนะครับและเพื่อนๆเลยครับ ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับคิดว่าฤดูกาลนี้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าจะสามารถพาทีมกลับมาคว้าแชมป์รายการใดรายการหนึ่งได้หรือเปล่านะครับรายการอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือฟุตบอล เอฟ เอ คัพครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ